ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful วันนี้ก็พามาผูกบุญสัมพันธ์กับ วัดพระสิงห์เนาะ เป็นวัดที่เก่าแก่มากๆครับผม ก็คือเป็นอยู่ถนนสิงหไคนะผม ตำบลเวียน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายกันนั่นเองนะผม วัดนี้ก็จะเป็นวัดที่เก่าแก่นะผม เดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติไปเลยนะครับผม ก็ ให้ดูบรรยากาศไปเลยนะครับผม ก็เป็นวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับผมที่พลาดไม่ได้ เดี๋ยวผมจะบอกประวัติแบบคร่าวๆนะครับผม วัดพระสิงห์เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในจังหวัดเชียงราย ไม่ปรากฏประวัติในการสร้าง ชินการมารีปกรณ์กล่าวว่า ท้าวมหาพรหมเจ้าเมืองเชียงราย อนุชาของพญากึนา อัญเชิญพระ ศรีหนปฏิมาจากกำแพงเพชรมายังเมืองเชียงใหม่ เมื่อพญากึนาปรารถนาจะสร้างซุ้มจระนำขึ้นใหม่ ให้เป็นประที่ให้เป็นที่ประดิษฐ์ของพระสิงหนปฏิมา ท้าวมหาพรหมจึงอัญเชิญพระสิงหนปฏิมาไปยังเมืองเชียงราย เพื่อนำมาเป็นแบบสร้างอีกองค์หนึ่งด้วยทองสำริดให้เหมือนองค์ต้นแบบ ทำการหล่อและสวดเบิกที่เกาะดอนแท่ง
ตอนนี้เจออยู่ที่
เมืองเชียงแสน
ที่ยโสธรเราก็ไปหาโอกาสกันแต่ทีนี้
แล้วอัญเชิญปฏิมาฐานในวิหารหลวงเมืองเชียงราย
วันนี้มันก็ มาประกวด
คือวัดพระสิงห์
ได้รองชนะเลิศ
ในปัจจุบัน เมื่อพญากฤษณาสวรรคต
ประกวดไว้เนี่ย นะฮะ
พญา
อ๋ออ่าประกวดชนะเลิศรองอันดับ
นา พญาแสนนะผมพญาแสนเมืองมา
หนึ่งอืมที่สอง
โอรสได้ขึ้นครองราชย์สืบแทน
มันก็ถูกมันตามจุดสำคัญเนี่ย
ท้าวมหาพรหมไม่พอใจจึงยกทัพมาตีเมืองเชียงใหม่แต่ไม่สำเร็จ
เราทำ เคย อืม
ภายหลังพญาแสนเมืองมานำกองทัพสู้รบจับท้าว มหาพรหมได้ แล้วอัญเชิญพระสิงหนปฏิมายังเมืองเชียงใหม่ วัดพระสิงห์คงมีฐานะเป็นวัดที่สำคัญตลอดทุกยุคทุกสมัย
อันนี้วัดสิงห์นะครับผม วัดพระสิงห์วัดพระสิงห์
ช่วงสงครามขับไล่พม่าออกจากล้านนา ทำให้เมืองเชียงรายกลายเป็นเมืองร้าง
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ตั้งแต่
<laughs> memory card ผมเต็ม
พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด จนเมื่อ
สองเทราไบต์แล้วนะเนี่ยเพราะว่าเราไปกระบี่ด้วยไงแล้วเราก็มาเชียงรายเลยแล้วก็
ฟื้นฟูเมืองเชียงราย พุทธศักราชสองพันสามร้อยแปดสิบหก
แบบไม่มีเวลาตัดต่อเนาะ
จึงมีการบูรณะวัดสำคัญต่างๆ
เพราะว่าเราใช้กล้องสามร้อย
อย่า
สามร้อยสิบองศา
อย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามจำนวนไพร่พลและ
มันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่ามันมีข้อดีข้อดีคือว่ามันสามารถเก็บรายละเ
สถานะทางสังคมในยุคนั้น
อียดของงา
พุทธศักราชสองพันสี่ร้อย
หมดเลยแล้วเรามาเล็กดู
ยี่ เอ่อ สี่ร้อยสามสิบสาม
เรา
มีการสร้างวิหารวัดสิงห์ขึ้นใหม่ สันนิษฐานว่าสร้างบนฐานเดิมของวิหารยุคล้านนา ซึ่งเป็นรูปแบบและสถาปัตยกรรมคล้ายกับวิหาร
มีนก นกอะไร
วัดงามเมืองหรือหลังเก่า
นกพิราบครับเราเข้าไปข้างในกันเนาะ
และ Wat Phra Kaew สันนิษฐานว่า
ไม่มีเมียมี เดี๋ยวให้ดูอะไร
ช่างผู้ออกแบบและก่อสร้างคือช่างคณะเดียวกัน จุดหมายเหตุเมืองเชียงรายยุค
มีวัดพระสิงห์นะครับโอ้โหสวยงามมากเลย
ฟื้นฟูเมืองเชียงรายกล่าวว่า
สวยงามจริงๆนะครับผมบริเวณวัดพระสิงห์นะครับ
เดือนแปดขึ้นห้าค่ำ วันเจ็ดศักราช หนึ่งสอง
อลังการ
ห้าสอง
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ปีกดยี่ ปกวิหาร
โอ้
Wat Phra Kaew
ตกใจ
ลอดเดือนแปดขึ้นสิบสองค่ำ
ตอนแรกเราตกใจนึกว่านกอะไร แล้วจ้าเอ๋
ปกวิหารวัดพระสิงห์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก
มีเหมียวน้อยเหมียวน้อย
พระธรรมาปัญญา ภายหลัง
สวยงามมากเลยครับ
พระ เป็นพระครูเมธรรม
ผมชอบกล้องสามร้อยหกสิบองศาเพราะว่า
กรยาน เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์พร้อม
มันจะสามารถ เห็นข้างบนได้เห็นเห็นทั่วเลยครับผมก็เลยชอบชอบใช้
เจ้านายทั้งหลาย อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับผมภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง
แต่มันจะเปลือง memory card ประมาณสองเท่าครับ
<laughs> ได้สร้างพระพุทธรูปสององค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งองค์ พระมหาสังกาจนะหนึ่งองค์ พระอรหันต์แปดองค์ประดิษฐานในอุโบสถถึงพุทธศักราช
เดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะครับ โอเค
สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด
อืมโอเค
พระประธานวัดพระสิงห์มีเหงื่อ
บุญสัมพันธ์จริงๆนะ
ออก จุดหมายเหตุมีเชียงรายยุคฟื้นฟู
ก็มาเชียงรายเหมือนกันว่างั้นเถอะ
เมืองเชียงรายกล่าวว่า
ก็เรามาช่วงนักเรียนเขาวันนี้เขามีประกวดไง
ศกราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าตัว
เห็นไหมล่ะขึ้นเครื่องบินมาเห็นนักเรียนนั้นเลย
ปีลาไส้ทุเจ้าธรรมปัญญา
ครูอาจารย์
เจ้าที่การวัดพระสิงห์ เป็นเคราภายนอกเจ้านาย สันทฐาน ทั้งหลายได้สร้างก่อพระเจ้าสององค์ พระปัจเจกหนึ่งองค์ พระมหากาจยะหนึ่งองค์ อรหันต์แปดองค์ ถินศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ตัว ปีกาบสง่า วันห้าค่ำ และปบมวล เดือนแปด ลงสองค่ำ เหงื่อ พระเจ้าหลวงวัดพระสิงห์ออก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด เดือนมีนาคม ขึ้นหนึ่งค่ำ ได้ของที่ฝังอยู่ใต้ดิน เหนือวิหารวัดพระสิงห์ออก มีพระธาตุสิบเอ็ดดวง พระพุทธรูปทองสี่องค์ พระพุทธรูปเงินหนึ่งองค์ พระพุทธรูปทองสององค์ แก้วสามลูก ขึ้นสามค่ำ ได้ธาตุห้าสิบแปดดวง พระพุทธรูปเงินหนึ่งองค์ พระพุทธรูปแก้วสององค์ โกศเงินหนึ่ง โกศสอง หนึ่ง โกศแก้วหนึ่ง โกศนาคหนึ่ง แก้วสี่โลกถึงเดือนเมษาขึ้นสิบห้าค่ำได้ฉลองวิหาร
ป๊าป๊าเห็นแมวยัง
จุดหมายเหตุเมืองเชียงรายยุคฟื้นฟูเมืองเชียงรายกล่าวว่า
จ๊ะเอ๋ว่าไงลูก
เดือนหกขึ้นหนึ่งค่ำ
กลัว
ได้ของฝังอยู่
มันเป็นลูกสาวลูกชายลูกสาว
ในเดือนเหนือวิหารวัดพระสิงห์ออก
ถ้าสามสีลูกสาวแน่นอน
คือ ธาตุสิบเอ็ดดวง พระเจ้าคำสี่องค์ พระเจ้าเงินหนึ่งองค์ พระเจ้าคำหนึ่งองค์ แก้วสามโลก เดือนเดียวกันนั้น ขึ้นสามค่ำซ้ำได้ธาตุห้าสิบแปดดวงพระเจ้าเงินหนึ่งองค์
เราไปหอ
พระเจ้าแก้วสององค์
พระวิหารแก้วนะผม เราไปพระวิหารแก้วกันครับ
โขดเงินหนึ่ง โขดคำหนึ่ง โขดแก้ว โขดนาคหนึ่ง แก้วสี่โลก ถึงเดือนเจ็ด เพ่งเคล็ดคองวิหารกินทาน
สวยอะ เดี๋ยว
เล่ามวล
ขอสักหน่อย ขอสักหน่อย
พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า
สวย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 
พระธรรมปัญญายังอนุญาตให้ หมอเบส
เดี๋ยวค่อยไปพระวิหารแก้ว
มิชชัน
มาตรงนี้ก่อน
มิชชานาลิน
สายตาดี
ให้ใช้พื้นที่วิหารวัดพระสิงห์เป็นสถานที่เผยแผ่ศาสนาคริสต์ได้บันทึกว่าในเมืองเชียงรายทุกวันอาทิตย์ตอนบ่าย มีพวกชาวคริสต์ที่เผยแผ่ศาสนาในในตลาด บางครั้งมีผู้ชายหลายคนจากหมู่บ้านต่างๆ ที่เข้าในเมืองเพื่อเสียภาษีหรือถูกเกณฑ์มาทำงานตามโครงการของรัฐบาล พวกผู้ชาย เขานอนวัดทุกคืน และพวกชาวคริสต์ เข้าในวัดเพื่อการสอนหรือเผยแผ่คำสอนของพระเยซูคริสต์ ท่านเจ้าอาวาสของวัดประธานวัดพระสิงห์ เข้าไปฟังคำสอนของชาวคริสต์บ่อยๆ และ ชวนเชิญ เขาเผยแผ่คริสตศาสนาในวัดของท่าน ตามคำชวนของท่านเจ้าอาวาส ชาวคริสต์ก็ ขึก จอหนังตั้งหน้าพระประธานลงทองเลยสำริดปิดทองพระ เอ่อ เรียกว่าชาวคริสต์ได้ใช้เครื่อง
อ่า อันนี้หอพระวิหารแก้วนะครับ
ฉายภาพนิ่งเพื่อแสดงชีวิตของพระเยซูทุกคืน
ให้ดูข้างหลัง
ครับผมก็โอเคนะผมก็แบบประวัติแบบคร่าวๆเนาะผิดพลาดประการใดยังไงขออภัย
ให้ดูข้างหลังสักก่อน
เพราะว่าภาษาไทยก็ผมก็โทอาโทแอแหละ <laughs> ถ้ามันมีอังกฤษด้วยก็เออนิดหน่อยเออประมาณนั้นก็อันนี้ก็ให้ดูเป็นแบบคร่าวๆนะผมมีโอกาสก็ไปเนาะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็จะบอกว่า เนี่ยทางเข้าไปใช่ไหมครับผมผมก็จะเห็นเนี่ยนะองค์ที่ผมเห็นเนี่ยตรงหน้าประตูเนี่ยเป็นสิงห์ใช่ไหมเป็นศิลปะใหม่
เราทางเขาเราทางดู
ตรงนี้แหละครับเป็นเขาเรียกว่า เพิ่งสร้างเสร็จ สร้างเสร็จไม่กี่วันเองแล้วผมก็เดินทางไปเนี่ยที่ผมถ่ายให้ดู
เอิบอิ่มจังเลย เอิบอิ่มจังเลย
เขาเรียกว่าอะไรอยู่หน้าโบสถ์อะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเก่งศัพท์เท่าไหร่นะผมหน้าองค์รูปนี้เพิ่งสร้างใหม่
ฝนตกนะครับผมก็เลยมีใบไม้เยอะ
เพิ่งเสร็จใหม่ๆมันแบบว่า ของเก่ามันมันมันชำรุดไปหรือว่าเอ่อเกิดอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมนะครับผมก็อ่าที่รู้ก็เพราะเจ้าหน้าที่มาบอกพอดี
ฝนตก แต่ผมชอบมาช่วงหน้าฝนนะ มันธรรมชาติดี
อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเนาะ
มันก็ไม่ใช่ว่าตกตลอดเนาะ
ก็ ผมจะทำ อันนี้ผมมา สาม คืน สอง วันเนาะ เดินทางด้วยเช่ารถมอไซค์นะผม แล้วก็หาร้านเจ ผมก็จะ ใครได้ดูคลิปของผมก็จะรู้ว่า เอ่อ ร้านเจแต่ละร้านมีที่ไหนบ้าง อะไรบ้าง ก็จะรู้เนาะ แต่ผมก็จะแบ่งแบบเป็นคลิปแยกย่อย สมมุติว่าผมไป สาม คืน สี่ วันน่ะ สาม คืน สี่ วัน ผมไปสมมุติ สิบ ที่ ผมก็จะแยกเป็นสิบที่
ไม่อนุญาตให้เข้า
เสร็จแล้วผมก็จะทำคลิปมารวมกันสามคืนสอง
ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม
วันอีกทีหนึ่ง นะผมว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไร ก็เดินทางจากศรีสะเกษมา อ่า ไปเชียงราย ก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจมาก ๆ เลยนะครับผม ก็อยากให้ทุก ทุกท่านนะผมได้มากราบไหว้ขอพรมาผูกบุญสัมพันธ์ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่ามาถือศีลทานมังสวิรัติทานเจกันด้วยนะครับผม เพราะว่าภัยพิบัติก็เยอะขึ้นมากมายเลย การที่เราได้ทานมังสวิรัติทานเจจะเป็นการสิ่งที่ดี เป็นการต้านภัยพิบัติให้กับทุกคนทุกคน
เชื้อพระวงศ์ด้วยนะครับผมมี
สิ่งที่ทะพูดไปเนี่ยก็เหมือนกับทำให้ตัวเองนั่นแหละ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดอกไม้พาน
การที่เรามากราบบุญสร้างทานบุญบารมี
นะผมเป็นเชื้อพระมหากษัตริย์เนาะเป็นพระมหากษัตริย์มา
ก็เพื่อให้กับตัวเองด้วยนะผม
ประทานไว้
สิ่งสิ่งหนึ่งที่แบบบางทีเราอาจจะทำอะไรแบบไม่ราบรื่น
นะครับผม
หรือว่ามีความเจ็บป่วยนะครับผม อันนั้นคือกำลังสะกิดให้เรารู้แล้วว่า กำลังสะกิดว่า บุญกุศลของเราใกล้จะหมดแล้ว เราใช้บุญเก่าใกล้จะหมดแล้ว ทำไมในเมื่อบุญใหม่เราไม่สร้างเพิ่ม ไม่สร้างกุศลเพิ่ม บุญเก่ามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ เหมือนกับเราหาเงิน หาอยู่หากินน่ะ มันก็มีวันใช้มีวันหมดไปเนาะ ประมาณนั้น การที่เรา ทางโลกธรรมธรรมดำเนินคู่กันไปเนาะ ทำสิ่งใด ทำบุญแล้วก็สาธุก็จบไปแค่นั้น ก็ไม่ต้องไปยึดติดกับอะไร การยึดติดเราจะได้แค่บุญ แต่ถ้าเราไม่ยึดติดทำไปเลยๆ ให้ทานไปเลยๆ อย่างเงี้ย เราจะทั้งกุศลและก็บุญ กุศลสามารถ เขาเรียกว่าสลายหนี้สินเวรกรรม อ่า ต่อ อ่า เจ้ากรรมนายเวรได้นะครับผม ประมาณนี้ แล้วเราก็ได้ทั้งบุญ บุญนี่หมายความว่า อ่า ความสุขสบาย ความเป็นอยู่ใน ใน ในปัจจุบันเนี่ยเราเป็นอย่างไรนะครับผม นั่นคือบุญ บุญที่เราได้ใช้มานะครับผม อาจจะมีรถบ้านช่องอะไรอย่างเงี้ย มีสามี สามีภรรยาที่สวยหล่อ มีลูกที่น่ารัก เอ่อ ประมาณนี้ก็โอเคนะครับผม ก็อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกท่าน ฝากผลงานต่อไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ลาไปก่อน มีความสุขทุกขณะจิตทุกเวลา สวัสดีครับ
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข ธรรมะนำพาชีวิตใจเราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราสนุกสนานสังคมนั้นตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใช่จริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย ทุกครั้งมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่าง คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอปั๊มมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ